ย่านถนนAKIHABARAนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนสอบถามมาว่าส่วนใหญ่พักที่ไหนดีครับพี่ในย่านนี้ วันนี้เรามาแนะนำอีกหนึ่งโรงแรม สำหรับเพื่อนๆที่ชอบมาเดินช้อปปิ้งในย่านAKIHABARAนะครับ โดยเฉพาะสาย retro game apahotel หรือ APA Hotel นะครับ 379 มีทั้งหมด 14 ชั้นนะครับ 200 ห้อง ราคาก็เริ่มที่ 3,000 กว่าจนถึงหลักหมื่นก็มีนะครับ แล้วแต่ขนาดไซส์ห้อง หรือว่าช่วงเวลาที่จองนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไป อยู่ริมถนนเลย อย่างด้านขวานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นดองดองกิ เทรดเดอร์นะครับ บิ๊กคาเมล่า หรือจะเป็นเลโทแคมป์เดินไปประมาณนาที 2 นาทีก็ถึงแล้วนะครับ อยู่ริมถนนเลยนะครับ apahotel สาขาที่ 379 เพิ่งเปิดเมื่อวันที่ 11 เดือน 7 2024 นี่เองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน จากด้านหน้านะเราเดินมาด้านหลังออกด้านหลังโรงแรมนะครับ ก็มีเส้นด้านใน พอออกจากด้านหลังโรงแรมปุ๊บ เราจะเห็นร้านซูรุกายา ไปอีกนิดนึงร้านบีฟ เห็นไหมครับสำหรับสาย retro game นะครับ ก็แนะนำมาพักตรงนี้ได้ เราสามารถเดินช้อปปิ้ง พอซื้อของเสร็จแล้วเราก็เอามาเก็บที่ห้องได้นะครับ หรือจะเป็นมาดาราเกะก็เดินไปประมาณ 2 นาทีก็ถึงนะครับ ด้านหลังก็จะมี Family Mart อย่างซูเปอร์โปเตโต้นี่ก็เดินประมาณ 5 นาที ถ้าจากสถานีAKIHABARAก็ประมาณไม่เกิน 8 นาทีครับ ก็ถึงแล้วนะครับ สะดวกสบาย ห้องก็ได้มาตรฐานนะครับ ก็อยู่ที่ว่าจะมาพักกี่ท่านก็เลือกตามขนาดตามไซส์ห้องได้เลยนะครับ มีคีย์การ์ด มีที่จอดรถ อันนี้ออกมาด้านหลังของโรง แรมนะครับ เราพาเดินเที่ยวกันนะครับ ออกมาปุ๊บเจอร้านเลโทรเกมร้านแรกก่อนเลยครับ ก็เป็นร้าน ซุรุกายะ ร้านนี้ของก็เยอะนะครับ เดินออกจากโรงแรม 239 ก็ถึงแล้วนะครับ อีกร้านหนึ่งก็จะเป็นร้านบีฟ เพราะว่าร้านเกมเรโทรพวกนี้ส่วนใหญ่จะไม่มีห้องน้ำนะครับ สมมติเราพักที่นี่เราก็ สามารถเข้าห้องน้ำที่ห้องของเราได้นะครับ หรือว่าข้างด้านล่างของโรงแรมก็ได้ก็จะมีห้องน้ำครับ เดินกันต่อ นี่เป็นเส้นด้านในนะครับ เนี่ยเดินมาไม่ถึงนาทีก็จะเจอ Family Mart